ตัวอะไรก็ไม่รู้ นู่นเลย
ตัวอะไรอ่ะ
นี่นะ ดำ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 เหมือนมันแอบมองเราอยู่
ตัวอะไรดำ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 
ไม่รู้
นายเดินไปดูดิ
ที่น้องนั่งลงดู
เดินไปดูดิ ตัวอะไรดำดำน้องหลงบอกเหมือนเจอตัวอะไรดำดำ
ไม่รู้ ที่ผมเจอเขายืนมอง มันเป็นคนเลย
ฮะ
มันเป็นคนเลย
มันเป็นคน ตาฝาดแบบว่าหลง
เนี่ยมีเสียงด้วย
ฮะ
มีเสียงด้วยนะ
มีเสียง ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใครเฮ้ยระวังหลงอย่าเพิ่ง
ไม่รู้
เดินเข้าไปซีซัว
ไม่รู้
ตัวดำๆนายอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป มานี่ออกมา ใครวะตัวดำๆ น่าทุกคนเห็นปะ เหมือนเขานั่งอยู่ตรงนั้นอะ ตัวดำๆ ถ้าเป็นทาซานกับพี่ยมเนี่ยเขาวิ่งมาหาเราแล้วนะหลง ทุกคนเห็นปะ ใครวะ
ทาซานเปล่า
ใครวะ
นี่ก็ทาซานก็ ใช่ไหม
ใครวะ
ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเบลอเลยใครวะ เฮ้ยหน้าตาคล้ายๆเหมือนพ่อน้องทาซานเลย
ใช่ ไม่เคยเจอ
หน้าตาคล้ายๆเหมือนพ่อน้องทาซานเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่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  เอ้ยทุกคนพ่อน้องทาซานใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วเขาจะแอบเราทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเขาจะแอบเราทำไมวะตุนอบวยบ้าก็
Ito no ba ba.
ฮัลโหลฮัลโหล พ่อน้องทาซานเขากลับมานะเขาบอกว่าเขากลับมาเอาของ วันที่เขาไปเนี่ยเขาแบกไปไม่หมดนะ เขากินน้ำนะ ให้เขากินน้ำไปก่อน ว่าแล้วทำไมเขาเจอพวกเราเนี่ย
ใช่
เขาถึงไม่วิ่งออกมาไม่เลยเขานั่งแอบนั่งดูนั่งจ้องนะทุกคนถือว่าเขาก็
แล้วเขาก็จำได้เราเขาจำ
ใช่เขาก็จำพวกเราได้ก็ดีนะเขายัง save ตัวเองนะทุกคน ดีกว่าเขาออกมาผงผางเกิดถ้าเป็นไม่ใช่ผมขึ้นมาเนี่ยยุ่งนะ
แบบเป็นพวกนายพรานเนี่ย
ใช่ใช่
เขาปืนสับอุ้มเลย
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้เลยตอนประมาณ3 โมงเย็นนะครับมันมีลุงคนหนึ่งเขาไปหาเห็ดกลับมานะทุกคนเขาไปหาเห็ดกลับมาเขากลับมานะครับแล้วก็เขาให้ลูกชายเขาเนี่ย ขี่รถมาหาผมที่บ้านเลยนะครับและเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยตอนที่เขาไปเจอเห็ดอ่ะ เหมือนว่าเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะผมยาวนะทุกคนเขาบอกเขาเจอผู้ชายนะเขาบอกว่าผู้ชายคนเนี้ยลูกชายเขาอ่ะเคยดูคลิปผมอยู่แล้วก็เขาก็จำได้ คือผมก็งงว่าคนไหนว่าผู้ชายคนไหนว่าแปลกๆและสถานที่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้แหละที่มาบ่อยๆเนี่ยแหละที่มีห้วยไงที่มีอะไรอ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นน้องทาซานพี่ยมแล้วก็พ่อเขาหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย เขาบอกว่าน่าจะใช่นะแต่วันเนี้ยเขาไม่เจอแบบเป็นเด็กนะเขาเจอว่าเหมือนแบบว่าเป็นผู้ใหญ่อะผมประมาณบ่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ผมคิดไปคิดมาเฮ้ย แปลกว่ะ ทาซานหรือเปล่าวะผมดีใจมากเลยนะทุกคนทาซานพี่ยมอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เลยแบบเขาพูดกับผม3 โมงปุ๊บผมก็เลยแบบว่าต้องรีบมารีบอะไรมาทุกคนก็เดินมาถึงปุ๊บก็เปิดคลิปเลยนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็พาน้องหลงมาด้วยนะมาเป็นเพื่อนผมนะ
สวัสดีครับ
เอาให้แน่ใจเลยนะครับว่าทุกคนว่าสรุปเนี่ยน้องทาซานกลับมาหรือเปล่า
ใช่
หรือว่าใครกันแน่ที่ลุงเขาไปหาเห็ดแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้าเห็ดขึ้นนะแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นแบบเยอะอะไรขนาดนั้นทุกคนก็พอหากินได้อยู่นะครับแต่ช่วงนี้ผมยังไม่ว่างที่จะไปหาเลยนะทุกคนผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะเพราะว่า คือมีท่านฤาษีเนี่ยแกพูดกับผมว่าน้องทาซานเนี่ยสบายดีแล้วก็ก่อนที่ผมเนี่ยปิดกล้องผมถามกับท่านฤาษีว่า ท่านฤาษีและน้องทาซานเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาไหมท่านฤาษีก็บอกกับผมคำหนึ่งว่าจะมีคนกลับมาเขาบอกว่าจะมีแค่คนกลับมานะแต่ผมไม่รู้ว่าใครฮะ
พี่ยมหรือเปล่า พี่ยมหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าพี่โยมหรือว่าน้องทาซานหรือว่าพ่อน้องทาซานนะแต่ท่านฤาษีแค่บอกผมว่าจะมีคนเนี่ยกลับมานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครผมก็เลยแบบว่ารีบมาเปิดคลิปอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เพื่อที่เราเนี่ยจะเดินไปดู นะครับว่าสรุปใครกันแน่เพราะว่าเย็นแบบเนี้ย ผมว่านะถ้าเป็นทาซานอะยังไงเนี่ยเราต้องเจอ 100% แน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่น้องทาซานเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าปกติสถานที่ตรงเนี้ยที่ผมมาเปิดกล้องก็จะเป็นที่ที่มาหาทาซานกับพี่ยมนะครับเป็นสถานที่ที่เรามาบ่อยที่สุดละโอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะตลอดเวลาเนี่ยที่คอยดูแลกันตลอดที่คอยดูคลิปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาเนี่ยทุกคนขอบคุณจริงๆเลยครับตอนนี้ก็บ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงขอบคุณการสนับสนุนจากพี่ๆ FC ทุกท่านที่ support กันมาตลอดด้วยกันไม่ข้ามโฆษณาเลยทุกคนขอบคุณจริงๆนะโอเควันนี้เนี่ยผมดีใจนะว่าเราจะไปลุ้นพร้อมๆกันเลยว่าเราเนี่ยจะไปเจอน้องทาซานกันหรือเปล่าเพราะว่าพี่ๆ FC หลายๆท่านเนี่ยน่าจะคิดถึงกันมากๆเลยนะไม่ใช่แค่ PFC นะผมด้วยนะทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะทุกคนโอเคถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ ครั้งแรกก็ดูก่อนนะถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนโอเคเราไม่อยากพูดเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปหาน้องทาซานพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าเจอทาซานเราดีใจมากทุกคนไป โอเคครับทุกคนเราไม่ต้องพูดมากทำเพลงกันแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย เดินมานะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันลดลงไป เยอะเปล่าเราก็ไม่รู้นะทุกคน น่าจะเยอะอยู่นะ น้องหลง แต่ทางเดินก็ เราก็ต้องน้องหลงต้องเดินทางนู้นนะ
ไหน
ทางนู้นนะ
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ เพราะว่าทางเนี้ยมันลงไม่ได้มันถล่ม ใจเย็นใจเย็นค่อย
นี่มันเป็น
ๆลื่นไหม
มัน
ไม่ลื่นเลยนะ ฝนก็เลิกตกไปหลายวันอยู่นะคือไม่ได้เลิกหรอกก็ เขาเรียกว่าล่ะว่าฝนตกน้อยดีกว่าทุกคน เหมือนน้ำจะขึ้นไหมเนาะ เหมือนน้ำขึ้นเลยน้องหลง ใช่ลงทางนี้แหละถูกต้อง ทุกคน น้ำก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ลดนะก็ปกตินะยังสวยเหมือนเดิมเลยทุกคนเห็นปะ ยังสวยยังอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าน้ำมันจะขุ่นนิดๆนะครับ ไม่เห็นเลยวะหลง น้ำมันแรงอยู่นะตรงเนี้ย ถ้าเจอนะผมดีใจมากเลยนะขอบคุณนะลุงคนนั้นเนี่ยเขามีอะไรเขาก็ชอบมาหาผมแล้วก็ลูกชายเขาเนี่ยชอบดูผมมากๆเลยนะครับเขาเจอเนี่ยเขาก็เลยรีบมาบอกผมเพราะว่าวันเนี้ยเขามาหาเห็ดเนี่ยโซนในป่าแถบนี้นะครับแถบเนี้ยทุกคนเพราะว่าป่าแถบนี้มันลึกมากเลยนะ ถ้าเราเดินไม่เป็นเนี่ยคือหลง ดูดิมีข้าวของไหลลงมาเต็ม น้ำมันรู้สึกจะตื้นด้วยนะครับ ไม่มีวี่แววเลยว่ะ มีรอยตีนไหมน้องหลง มีป่ะ
มี
มีรอยตีนไหม
มันรอยตีนคนใหญ่เลยนะ
เออเป็นรอยตีนคนใหญ่นี่ว่ะ เป็นรอยตีนใหญ่ เหมือนใส่รองเท้าไม้หอมด้วยเนาะเนี่ยเป็นรองเท้าไม้หอม นี่รองเท้าไม้หอม
นี่นี่นี่
นี่
มันรอยเดินไปทาง
รอยตีนคนใหญ่นะครับเหมือนจะเป็นรอยเดินมาทางนี้คนมาหาเห็ดกันหรือเปล่า
ไม่รู้
เพราะว่า ช่วงเนี้ยคนหาเห็ดเยอะนะ
นี่ รอยตีนสภาพมาฝั่งนี้ น้ำมันแรงอยู่
น้ำแรงไหม ทำไมเองไม่เดินตรงนี้ล่ะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ที่ น้องทาซานอะไรมาอาบกันนะคนแต่เดี๋ยวนี้มันลงมาไม่ได้แล้วทุกคนเห็นปะ ตันไปหมดเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่น้ำพายุมารอบนั้นก็ไปหมดเลยนะ ไปหมดจริงๆ ไม่มีวี่แวววะ เอาไงดีวะหลงเอ้ย มีป่ะ น้องหลงบอกมีรอยตีน รอยตีนผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก
ผู้ใหญ่เลย
ผู้ใหญ่
รอยเท้าไม่หอมเลย
รองเท้าไม้หอมน่าจะเป็นคนมาหาเห็ดอ่ะ ไม่มีวี่แววเลย ดู ถ้าทาซานกับพี่โยมกลับมานะโห ผมดีใจมากเลยไม่ได้เจอเขาเนี่ย นานมากเลยนะทุกคน
ตัวอะไรก็ไม่รู้ นู่นเลย
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละ ดำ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 เหมือนมันแอบมองเราอยู่
ตัวอะไรดำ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 
ไม่รู้ ที่ลองนั่งลงดู
นายเดินไปดูดิ เดินไปดูดิ ตัวอะไรดำดำน้องหลงบอกเหมือนเจอตัวอะไรดำดำ
ไม่รู้ ที่ผมเจอเขายืนมอง มันเป็นคนเลย
ฮะ
มันเป็นคนเลย
มันเป็นคน ตาฝาดแบบว่าหลง
เนี่ยมีเสียงด้วย
ฮะ
มีเสียงด้วย
มีเสียง ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใครเฮ้ยระวังหลงอย่าเพิ่ง
นู่น
เดินเข้าไปซีซัว
นู่น
ตัวดำๆนายอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป มานี่ออกมา ใครวะตัวดำๆ น่าทุกคนเห็นปะ เหมือนเขานั่งอยู่ตรงนั้นอะ ตัวดำๆ ถ้าเป็นทาซานกับพี่ยมเนี่ยเขาวิ่งมาหาเราแล้วนะหลง ทุกคนเห็นปะ ใครวะ
ทาซานเปล่า
ใครวะ
นี่ก็ทาซานก็ ใช่ไหม
ใครวะ
ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเบลอเลยใครวะ เฮ้ยหน้าตาคล้ายๆเหมือนพ่อน้องทาซานเลย
ใช่ ไม่เคยเจอ
หน้าตาคล้ายๆเหมือนพ่อน้องทาซานเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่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  เอ้ยทุกคนพ่อน้องทาซานใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วเขาจะแอบเราทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเขาจะแอบเราทำไมวะตุนอบเว็บบ้าก็
Ito no ba ba ba.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hi o ya ta o che ma.
โอ้เขาบอกเขากลับมาเอาอะไรนะพี่
เขากลับมาเอาของ เฮ้ยเดี๋ยวหนูพูดคว้าสิหมอ
ฮะ
หนูพูดคว้าสิหมอ
เอบอกว่าเลกจื้อโค
อ๋อ
อากีบ้าหมอ
ฮกีบา
ทุกคนครับตอนนี้นะเราเจอพ่อน้องทาซานนะ คือพ่อน้องทาร์ซานเขาบอกว่านากิโลมาแล้ว
เขาลงกลับมาเอาของ
ဟဲ ကေကူဟဲကေကူအထီ
อ๋อจะลงมากรอกน้ำเขาเจอเราเนี่ยเขาตกใจไง
อ๋อจะลงอ๋อเขาเจอเราเขาตกใจนะทุกคน ผมถามว่าทาร์ซานกับพี่โยมไปไหนดอนผู้คว้าเขาหมอ
ဒီဖို့ခွာလာတရခိုနေ
อ๋อ
อ๋อเขาบอกว่าลูกชายเขาไม่ได้กลับมานะทุกคนลูกชายเขาเฝ้าของอยู่นู่นนะครับ
တဝိတမီဘော
อ๋อนี่เขากลับมาเอาของนะกินนี่ตา
ဟဲကေနေတာ
เขาบอกเขากลับมาเอาของทุกคน
เล่น
เขากลับมาเอาของนะทุกคนอ๋อเขา
ของเขาให้มามั้ย
นับตาฮัมมาก่อ
အမဘ
อ๋อไม่หายเขาบอกว่าเขากลับมาเอาของนะวันที่เขาไปเขาแบกของไปไม่หมดนะทุกคนเว้นให้รอที
น้าป้าไปแล้ว
လေအထီဘော
อ๋อนี่เขาบอกเขาลงมากินน้ำนะทุกคนเขาหิวน้ำ
น่าจะขึ้นภูเขาแล้วไม่มีน้ำด้วย
ขึ้นภูเขาไม่มีน้ำหรอกทุกคนครับ
เขาน่าจะไม่ได้ไปทางที่มีฤาษีนะพี่
ไม่น่าจะไปทางที่มีฤาษีถ้าไปทาง
เขาน่าจะขึ้นเขาเอา
ที่มีฤาษีก็ ไปทางที่มีฤาษีก็มีน้ำตลอดทางนะแสดงว่าเขาน่าจะขึ้นภูเขาไปล้วนๆเลย โอเคทุกคนตอนเนี้ยเราเจอพ่อน้องทาซานนะครับผม พ่อน้องทาซานเขากลับมานะเขาบอกว่าเขากลับมาเอาของ วันที่เขาไปเนี่ยเขาแบกไปไม่หมดนะ เขากินน้ำนะ ให้เขากินน้ำไปก่อน ว่าแล้วทำไมเขาเจอพวกเราเนี่ย
ใช่
เขาถึงไม่วิ่งออกมาไม่เลยเขานั่งแอบนั่งดูนั่งจ้องนะทุกคนถือว่าเขาก็
แล้วเขาก็จำได้เราเขาจำ
ใช่เขาก็จำพวกเราได้ก็ดีนะเขายัง save ตัวเองนะทุกคน ดีกว่าเขาออกมาผงผางเกิดถ้าเป็นไม่ใช่ผมขึ้นมาเนี่ยยุ่งนะ
แบบเป็นพวกนายพรานเนี่ย
ใช่ใช่
เอาปืนสับอุ้มเลย
วินอมิวเลีย
ဟာ
นอมิวลี เขาบอกเขายังไม่ได้กินข้าวนะทุกคน เดี๋ยว
เดิน
ผมจะนั่งถามเขานั่งอะไรนะทุกคน
นี่เขาใส่รองเท้าไม้หอมไม่ใช่
เขาใส่ไม้หอมเนี่ยว่าแล้วมี เขาน่าจะลงมากินน้ำมาอะไรด้วยอ่ะ ตอนนี้เจอพ่อน้องทาซานนะครับแต่ไม่เจอพี่โยมกับทาซานนะ เดี๋ยวเราจะลองถามเขาดิ ดอนเนผู้คว้าเนี่ยอากีป่ะหมอ
ဟဲကေပါ
อ๋อลูกชายเขาไม่กลับมานะเขาบอก ดอจะอู้ไปแล้วอู้ลูก เดินลือก้อนเนี่ย
我来做了个呢，
เขาบอกว่าทา
还给我吧为做了卡了噻。
อ๋อ ครับครับเขาบอกว่าทาซานกับพี่ยมไม่ได้มานะเขาให้ดูของอยู่ที่นู่นนะครับทุกคน เขาเนี่ยกลับมาคนเดียวมาเอาของนะนากินิบวินนี้เลยเหรอ
还给这里。
เขาบอกว่าเขากลับมาได้3 วันแล้วนะเขาก็ลงมาตักน้ำอาบน้ำทุกเย็นเลยทุกคน ตอนนี้ก็ลึกที่ก็ตาฮาวี
หรือ
ลึกหมอ เขาบอกว่าเขาจะอาบน้ำนะทุกคนเขาจะลงมาอาบน้ำนะครับ อ๋อ เขาบอกเขาจะอาบน้ำนะทุกคน อันนี้พ่อน้องทาซานนะครับ คือพ่อน้องทาซานนี่ถ้าแกอาบน้ำเนี่ยสะอาดสะอ้านนะทุกคน ตัวขาวสะอาดสบายเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูเขาอาบน้ำนะทุกคน ให้เขาอาบน้ำไปก่อน โอ้โห แค่เจอพ่อน้องทาซานผมก็ดีใจละ ผมก็นึกว่าน้องทาซานจะกลับมาด้วย แต่ว่าพ่อเขาเนี่ยบอกว่าไม่ได้กลับมานะ เขากลับมาเอาของคนเดียว เพราะว่ารอบที่แล้วเขาไปอ่ะ เขาขนของไปไม่หมดนะครับ นี่เขาบอกเขามาได้3 วันแล้วนะ เขาบอกเขาไปบ้านผมไม่ถูกเนเลยฮิกบ้าบ้าหมอ
เนี่ยบ้าบ้า
เขาบอกเขาไปบ้านผมไม่ถูก เขาก็เลยแบบว่าก็รอ
ที่นั่นน่ะที่บ้า
อ๋อ เขาบอกเขาไม่รู้จักบ้านผม เขาบอกเขาก็รอให้ พวกเราเนี่ยมาหานี่แหละ ดีนะทุกคนลุงแกก็ใจดีนะครับผม ยังบอกนะว่าพ่อทาซานเนี่ยกลับมา ผมท่านฤาษีแกก็พูดไว้เป๊ะนะทุกคน แกก็บอกว่าจะมีคนกลับมา ก็กลับมาจริงด้วยนะครับ แต่เป็นพ่อน้องทาซานนะ โอเค อย่างน้อยก็ดีใจนะทุกคน เดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อน เราไม่อยากจะกวนเขานะทุกคน อย่างน้อยเราก็ยังรู้ว่าทาซานเนี่ยยังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะถามเขาว่าทาซานสบายดีไหม เออจอ เดินผู้ควานอุ้มมือก่อ
我妈呀！我妈结婚结婚。
อ๋อทุกคนแม่นมากเลยเขาบอกว่าน้องทาซานเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วป่วย3
แล้ว
วันเต็มๆเลยนะครับ
มันหนักข้อในห้องก็
อ๋อ ทุกคนเหมือนที่ท่านฤาษีพูดมากเลยอ่ะเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยไม่สบาย3 วันเนี่ยหนักๆเลยนะตอนนี้เนี่ยทาซานดีขึ้นแล้วนะครับ ทาซานดีขึ้นแล้วนะ เขาบอกกลางคืนเนี่ยทาซานนอนร้องไห้ด้วยนะครับเมื่อหนักข้อไหนอาจารย์มีอาจารย์หอ
อืม
พ่อเขาบอกว่า
น่าจะแบบ ทรมาน
กลางคืนเนี่ยทาซานนอนร้องไห้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าร้องไห้จากสาเหตุอะไรนะ อาจารย์หอบ้ามาแล้วอาจารย์เต้ก่อ
อาจารย์เต้บ้า ดาวพุทธที่เกิดบ้าดีดอก
นี่ทุกคนนาฬิกาอันเนี้ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ย ผมได้ให้ไว้นะทุกคนจำนาฬิกานี้ได้ไหมของผมอะสีดำอะ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปผมอะทุกคนจะจำได้นะครับว่านาฬิกาเนี่ยเป็นของผมนะผมให้เขาไปนะครับดูเวลาอะไรแบบนี้นะ ก็โอเคทุกคนวันนี้เราก็ยังเจอพ่อน้องทาซานนะถึงจะไม่ได้เจอทาซาน เขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่สบาย3 วันเลยนะเต็มๆนะทาซานนอนร้องไห้ด้วยนะครับ เขาน่าจะคิดถึงพวกเรานะทุกคน ผมก็ถามว่าเป็นไรถึ
แต่มันไม่สบาย
งแบบว่านอนร้องไห้เขาบอกว่าลูกเขาไม่สบายแล้วก็นอนร้องไห้เขาไม่ได้ถามอย่างอื่นนะ เนี่ยทุกคนรองเท้าไม้หอมทุกคนจำได้ไหม ที่ผมซื้อมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก่อนไปเราก็ได้ให้เขาไว้ด้วยนะ ทาซานกับพี่ยมไม่ได้กลับมาเสียดายจังเลยทุกคน เดี๋ยวให้เขาเล่นน้ำไปก่อน โอ้ ก็นึกว่าพี่ยมกับทาซานกลับมาดีใจมากๆน้องหลงดีใจไหม
ดีใจ
อย่างน้อยก็ยังเจอพ่อเขาอะนะ ยังรู้ว่าทาซานยังปลอดภัยยังโอเค
ยังสบายดี
ยังสบายดีนะทุกคน
เอา เกกี่กว่าพวกความว่า
แค่สิ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาก็น่าจะเดินทางแล้วนะ เขาบอกผม ดอกแค่วันนี้นกี้เหรอ
เออกี่หรอแค่ก็
เขา เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะกลับไปแล้วทุกคน เหมือนเขาเดินทางมาเหนื่อยด้วยเพลียด้วยไม่ได้นอนด้วยผมดูแล้ว
ที่เราอุ้มไป
เดี๋ยวเราจะนั่งคุยเขานะ ดอนนกีเนี่ยนกีบ้านลูกก็จื้อเพื่อนเนี่ยนกีบ้านลูกที่กลัวบ่
จีบ้าบ้ากี่พ่อก็เจดบอบะบาวัวที่
เขาบอกว่า ไม่ได้กลับทางน้ำที่ผมไปหาท่านฤาษีนะเขาบอกว่าเขาต้องกลับไปทางภูเขานะเพราะว่าเขาไม่บอกว่าเขาไม่กล้ากลับทางนั้นนะเพราะว่าฝนมันตกหนักเขากลัวว่าจะเดินไม่ได้เขาบอกเขาก็เลยต้องแบกน้ำกันไปเนี่ยอย่างหนักเลยนะ
พี่ยมนี่น่าจะแบก
ผมว่าพี่โยมก็น่าจะต้องแบกน้ำอ่ะ อันนี้เป็นรองเท้าไม้หอมที่อันนี้ให้เขานะทุกคน ว่าแล้วทำไมตอนน้องหลงเจออะไรดำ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 พ่อเขานี่เองแสดงว่าเขาน่าจะรอพวกเราวินเฮอุโคบเววินีนี่แหละ
โอ้ขอเส้นนี่ลิ
เขาบอกว่าเขาลงมารอพวกเราเนี่ย2 วันแล้วนะทุกคน เขาบอกเขาไม่เจอพวกเรานะครับ นี่เขาก็ยัง
ในจี้ก็หมดเลยในจี้ในจี้นี่
เล อีจีอูโนบาบา
พ่อเขาบอกว่าผมน้องหลงถามว่าเงินที่ให้ไปนี่ไปที่นู้นหมดยังเขาบอกว่าใกล้หมดแล้วนะเพราะว่าเขาซื้อพวกอาหารพวกอะไรต่ออะไรนะทุกคน
เอาเว เอกูจีบ้าละแต่ที่ปัญญาบา
อ๋อเขาบอกว่าเขาลงกลับมาเอาข้าวของเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็น่าจะเดินทางต่อแล้ว เพราะว่าลูกเขาไม่อยากให้ลูกเขารอนานนะเพราะว่าอีกอย่างเป็นเด็กด้วยเขาบอก
แต่ก็อยู่กับพี่ยมนะ
แต่ก็อยู่กับพี่ยม
พี่ลง พี่ลงที่สุดเลยสิ
นี่นะทุกคน พ่อของน้องทาร์ซานนะครับ น้ำตากูก่อ
တဝဝ
เขาบอกเขาไม่หนาวนะ ในเฮวินมิงบ้าก็จะเจ๊ก่อ
အမီမနာတချီလော
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาบอกเขาได้นอนเมื่อคืนนิดเดียวนะ
နော် အမီပတ်တချီလော
เขาบอกเขาได้นอนนิดเดียวนะแล้วก็ยุงเต็มเลยแกบอกแบบนี้นะทุกคน
不注意这不过来
ดูดิแขนเขินเขาเนี่ยแดงไปหมดเลย
过来不注意也注意
บอกว่าดูยุงกัดแขนเขาดิ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะทุกคน
le
เนี่ยดูดิ แขนเขาแดงไปหมดเนี่ยนาฬิกาผมทุกคนจำได้ปะ ผมเคยใส่นาฬิกาเรือนนี้ประจำเลยนะผมก็ได้ให้พ่อน้องทาร์ซานดูแขนเขาดิ โดนยุงกัดโดนอะไรกัดเต็มไปหมดเลยนะฮะ ให้เขานั่งพักนั่งอะไรก่อนนะ ทุกคนบรรยากาศก็ดีนะสวยนะ นี่น้องหลงก็นั่งเล่นสายไปด้วย เดินนู้นเลยเนี่ยนะครับอ่ะชาผู้ก่อผู้ก่อ
အခါနေကိုဘလကိုဘ လ
เขาผมถามว่าอยู่ที่นู่นเขาได้ล่าสัตว์ไหมเขาบอกว่าโอ้โหสัตว์เยอะมาก
ခါနေနာကပဟချဒပု
อ๋อเขาบอกว่า เขาอยู่ที่นู่นเขายิงได้เนื้อสัตว์เยอะขนาดไหนเขาก็ไม่กล้ามาขายที่เมืองไทยนะทุกคน เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะเขาได้แค่กินแล้วก็ล่าพอดีพอดีเขาบอกแต่สัตว์เยอะมาก
ခါနေโทมียอดทอด ตะกลาข้อยอ
ฝั่งนู้นสัตว์เยอะนะ
อิชะ
สัตว์เยอะดิ
ခါနေနာကပဟချဒပုလေခါ
เขาบอกว่าทุกคนเดี๋ยวผมแปลฟังนะเขาบอกว่าเขายิงได้หมูป่าเก้งกวางเยอะมากแค่นั้นเขาบอก ตอน
หมูป่า
เขาไปแรกๆอ่ะ หมูป่าเขาพูดตามผมนะ เขาบอกว่าเขายิงได้เยอะนะทุกคน แต่ว่าเขาเอามาขายไม่ได้เขาก็เลยแบบว่า ไอ้นี่เลย ต้องเก็บไว้กินอย่างเดียว
แต่กะกูบ่
เขาบอกว่าร้อนนะทุกคนผมหนาวมากแต่เขาบอกเขาร้อน
หนาวจริง
หนาวไหมหลง
หนาวพี่
พี่ยังหนาวเลยเขาบอกว่าเขาร้อน เขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนน้อยนะทุกคนฝนมันตก
ที่เอาพัติหมกไปมั้งโอ้ก็
พี่พี่ เดี๋ยวเขาบอกเมื่อกี้ถ้าเขากลับมาทีหลังเขาจะเอาเนื้อสัตว์กลับมาฝาก
เขาบอกว่าต่อไปอะถ้าเขามาอีกอะเขาจะเอาเนื้อสัตว์มาให้ผมด้วย เขาจะแบกกลับมาให้ผมนะทุกคน เขาก็ยังดีนะที่เขายังนึกถึงพวกเรา เดี๋ยวผมจะฝากบอกกับเขาว่า PPFC หลายๆคนนะคิดถึงทาซานนะ ดอยชิเยนะกะกี่คนนะผู้หาเลยแหละ
ကဘအိုတဲ့တဘလယေစာဖူစောက
ผมถามเขาว่าแล้วเมื่อไหร่เขาจะพาทาซานกลับมาที่นี่อีกฮะ
အေ เอကအဲဟကီကိုဖိုအီဖိုနမ
อืม
အေကကေချောဒတည
เออเออเออ
ကလာခေါညထော ည
อืมอืม อืม
တာအည
อืม
ဒေါ်ဒုလော
เขาบอกว่าประมาณอีก4-5 เดือนนะเดี๋ยวเขาจะพาทาซานเนี่ยกลับมาเที่ยวหาพวกเราแต่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาจะเอาเนื้อสัตว์เนื้ออะไรเนี่ยมาฝากพวกเรา เออในมีที่ในเมกี้คือในพวกว่าเนี่ยเตียระบุไว้ซินหรอวะ
เออ
อืม
เอก็ก็เสีย
ผมบอกว่าถ้ากลับไปเจอทาซานอ่ะฝากบอกทาซานกับพี่โยมด้วยว่าพี่ FC เนี่ยคิดถึงนะทุกคนทุกคนครับเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเราเองก็คิดถึงน้องทาซานนะเพราะว่าที่นู่นเขาอยู่ก็เขาก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายนู่นแล้วนี่นะแบบวีได้เหลืออากเหรอ
ပပွေလက်ကြည့်ပါ
อ๋อ
อ๋อเขาแบบต้องซื้อพวกข้าวสารเหรอ
เขาบอกว่าเขาต้องซื้อแค่ข้าวสารพวกกะปิน้ำปลานะแต่ว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขาไม่ต้องซื้อนะ
ပပွေတနော်မီပါ
อืม
ไม่ใช่คือจามีที่เหรอหมอ
ဟူစာပပွေပါပမာလက်ခေါ်လော
อ๋อเขาบอกว่าต่อไปเนี่ย เขาจะปลูกข้าวนะทุกคน เขาบอกเขาอยู่ที่นู่นเดี๋ยวต่อไปเขาจะปลูกข้าวนะโอ้ดีมากทุกคน ดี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  อย่างนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะฝากเงิน ให้น้องทาซานเขาดีกว่าทุกคน เอาแบบว่าแค่ช่วยเหลือนะทุกคนนะครับแบบว่าพอมีพอกินเนอะ
ใช่
หลงเนอะ เอาแบบว่าเล็ก
อยากให้พวกน้องๆได้ซื้อขนม
เล็กๆน้อยๆให้น้องๆได้ซื้อขนมกันในหมู่บ้านรุ่นนี้นี่ใช่อู้เหรอหมอ
ใส่โอดอดู
เขาบอกว่าที่นู่นนะร้านค้ามีเพียบเลย
นะปะပွေ အောတလေဆက်တမျိုးလောလေကြီး
อ๋อเขาบอกว่าที่นู่นนะร้านค้ามันเยอะมาก
အပွေ အ
เอาไปดู
တပွေဒူ จีเลเนี่ยเขาจีปยอเลเขาไม่มาจีอยู่
อ๋อเขาบอกว่าที่นู่นอ่ะ
ว่าตังค์ที่นู้นอ่ะแพงมันไอ้นั้นนะ
ตังค์อ่ะมันแลกอ่ะได้เยอะแต่ว่าพอเรามันซื้อของในร้านอ่ะมันแพง
ได้น้อย ใช่ของแพง
ได้น้อยนะครับ ของมันแพงเขาบอกนะโอเคทุกคนเดี๋ยวอย่างเงี้ยผมว่าผมจะให้เขาสัก1,000ดีไหมทุกคนให้น้องทาซานแล้วก็กินขนม
เขาน่าจะเป็นข้อแรกได้เป็นปึกเลยมั้ง
เดี๋ยวตอนมีที่ไหนแต่ก็ทุนในกินเล่นเนี่ยอากอ
เลเนี่ย တကလော
โอ้โหเขาบอกว่าถ้าให้1,000เนี่ยเขากลับไปนู่นเขาแลกได้ของเยอะมากเลยนะอีไม่เจเห็นอะไรไหน
เออ จับเลย
เอออันนี้ให้เขาไปนะทุกคนให้เขาไปซื้อข้าวของอะไรนะ โอเคไหม ก็ช่วยกันนะทุกคนเรามีเราก็ช่วยเขานะให้เขาเนี่ยได้เดินทางเดินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีเจเยกกี้แล้ววะ
เออ เนี่ยนะแกกินเหรอ
เขาบอกเขาเองก็เขาก็จะกลับแล้ว
เดี๋ยว
เออเออ
กินแล้วว่าเขาก็ที่เหลือสามหมอ
เออเออ
โอเคทุกคน โอเคถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเขาเองก็จะกลับแล้วทุกคนโอเคโอเค
นาฬิกานาฬิกา
bye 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 bye
นาฬิกา
เดี๋ยวเจอกันใหม่โอเค
เออ
โอเคโอเค
อะไรแกบ๊ายบาย
ฮัลโหล โอเคทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปน้องหลง bye bye PFC หน่อย
บ๊าย บาย
bye bye ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ